ถามกันมาเยอะมาก ถามกันมาบ่อย ลงวิดีโอตั้งหลายคลิป ยังไม่เข้าใจ เฮ็ดจั่งใดสิเข้าใจ ก็ ความรู้หลักการวิชาการอะไรผมก็ไม่เก่งเนาะ ก็พูดแบบบ้านๆชาวอีสานนี่แหละครับ ก็ จริงๆแล้วก็น่าจะเข้าใจเนาะ ตอนนี้เขียนแบบให้เลย วิธีต่อต่อจั่งใด เอาแบบบ้านๆก็ได้ แต่ก็เกิดดังภาคกลางภาคใต้อะไรได้ดูก็จะไม่รู้เรื่องอีกแหละ ก็ขอพูดภาษากลางแบบอีสานก็แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อาจมีคลิปใหม่ เพื่อมีคลิปใหม่ก็จะมาลง วันไหนอารมณ์ดีก็จะมาลง วันไหนอารมณ์ไม่ดีไม่มีเวลาหรือไม่ว่างหรือเหน็ดเหนื่อย ก็อาจจะไม่ลง หรือนานๆอาจจะมาลง ก็กดติดตามไปนะครับ ก็เข้าเรื่องเลยครับ อ่า วิธีต่อ อ่า โดยหลักการนะครับ เราเขียนแบบ ตรงนี้สมมติว่าเป็นถังร้อยลิตรนะครับ เติมน้ำสามสิบลิตร อ่า เนี่ย ตามสูตร วิธีต่อก็ต่อจากนี้นะครับ ก็วนเข้ามา มาเข้าปั๊ม อาร์ โอ ก่อนเข้าปั๊ม อาร์ โอ ช่วงว่างตรงนี้ก็เอาสามทาง เป็นอุปกรณ์ U นะครับ ท่ออื่นไม่ได้นะครับ ก็มาต่อนี้ อ่า ทำวาล์วปิดเปิดไว้ ในขณะที่ไม่ล้างเราก็ปิดไว้ ในขณะที่ล้างเราก็เปิดแล้วก็ ก็ยังไงก็มันจะมีวาล์วก่อนเข้า อาร์ โอ เนี่ย เราจะต้องปิด ปิดน้ำด้านนอกไว้ก่อนนะครับ ไม่ต้องให้น้ำเข้า คือเราไม่ต้องการน้ำภายนอก เราต้องการน้ำฝั่งนี้อย่างเดียว น้ำฝั่งนี้ที่จะเข้ามาผ่านบิ๊กบูหรือ พี พี อะไรสักอย่าง ก็ให้ให้ทำวาล์วปิดไว้ ก็เมื่อเข้าไปแล้ว มันก็จะออกทางน้ำดีทาง อ่า ขอทวนหน่อย อ่า วิธีตอนที่เราล้างน้ำดี น้ำดี ในกรณีน้ำเสียเราจะเปิด เปิดให้หมดเลยครับ เปิดทวนเข็มนาฬิกาให้หมดเลย เปิดให้หมด คือเราไม่ต้องการที่จะให้ออกน้ำดี เนื่องจากจะทำให้ไส้ขาด ไส้ทะลุ บางคนไม่รู้นะครับ ถ้าล้างไปเขาจะให้ทำไมไส้ทะลุ ไส้ทะลุ ไส้ขาด อ่ามันก็จะมาออกทาง ทางน้ำเสียขึ้นข้างบน ปึ๊บแล้วก็มานี่ปึ๊บมาลงมา อ่าเราก็จะมาใส่ปกติมันจะทิ้งน้ำเนี่ยจะทิ้งเลยแล้วก็ใส่วาล์วตรงนี้ ใส่สามทาง ใส่วาล์วสกัดไว้ในขณะล้างเราปิดไว้ในขณะปกติเราเปิด อ่าเมื่อเราปิดไว้เราก็ต้องเปิดฝั่งนี้เพื่อจะมาวน วิ่งวืดมามาลง ถังขาเรียกว่าวน อ่ามานี้ประมาณ สามสิบนาทีห้ามเกินนะครับ ก็ อัตราส่วนนะครับ บางคนก็สงสัย ผมว่าแกลลอนไม่ไม่ใช่ชัดเจนก็สมมุติว่าเป็นแกลลอนนะครับแกลลอนละสิบลิตร สิบกิโลไม่ใช่สิบลิตรเขาขายมาให้เรา ชุดหนึ่งก็ถ้าที่ร้านเราขายอยู่พันแปด ก็ อ่ากด ด่าง ก็ให้มาสองอย่างเราในที่นี้เราต้องล้างกรดก่อนเพื่อป้องกัน ไม่ให้เพื่อเพื่อให้ไส้ ไส้ไส้เมมเบรนเรา อ่ามันจะนุ่มแล้วก็จะทำให้คืนตัวแต่ถ้าเราล้างด่างก่อนเนี่ยมันออกก็จริงแต่ว่าไส้เราจะขาดไส้เมมเบรนเราจะขาดแล้ว เราในส่วนใหญ่โดยโดยถูกถูกต้องก็ต้องล้างกรดก่อน ทีนี้ ก็ อ่าเติมน้ำไปสามสิบลิตรน้ำถ้าเป็นน้ำซอฟน้ำที่กรองซอฟแล้วยิ่งดีครับแต่ถ้าน้ำ อาร์ โอ ก็ดีอยู่แต่ว่ามันจะเปลือง อ่าได้น้ำ อาร์ โอ ได้ก็ได้มาเพื่อผสมสารเพื่อให้มันได้ อ่าสารมีประสิทธิภาพ ก็สารกรดลงไปสองลิตรต่อน้ำสามสิบลิตร อ่า เมื่อ ล้างวนเสร็จเสร็จแล้ว เมื่อเสร็จแล้วเราก็ ทีนี้เราก็จะ เราก็จะปิดตัวนี้ แล้วเปิดทิ้ง เราก็ใช้ปั๊มดัน แต่ไม่บนแล้วไปตามปกติตามปกติก็คือปล่อยทิ้งไปเลย จากนั้นเราค่อยๆถ้าเป็นไปได้ก็ใส่สายยางเปิดน้ำมาเติม เติมเติมไปเรื่อยๆเพื่อให้ล้างในตัว พอเติมไปสัก สี่สิบแล้วก็ปิดไว้พอดูดลงมาใกล้จะหมดก็เติมไปอีกสักครึ่งถังพอดูดลงมาใกล้จะหมดก็เติมไปให้เต็มเลย จากนั้นก็ดูดให้หมด ก็ถือว่าสะอาดแล้วจากนั้นก็เติมด่างต่อไป ตามหลักการเดิม น้ำสามสิบ